We are blue. อืมเรามารู้จักกับน้อง blue ชวบชวบทำไมลูก น้องจะกินไก่เงอน้องจะกินไก่เหรอ มา มานี่มา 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 อันนี้อันนี้โอ้โหดูสิ โดนเกาจะเป็นยังไง ดูสิ โดนเกาพุงจะเป็นยังไง เกาพุงจะเป็นยังไง ง่า เคิมเลย เคิมเลย โดนเกาพุงเคิมเลยครับ แหม ว่าแล้วก็น้องก็คือตัวผู้นะจ๊ะ นี่ครับเลยนี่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 หยีข้างนอกคือใคร ใครมาแอบส่องเรา นี่ครับ ให้ดูยันก้น เนี่ย ให้ดูยันก้นเลย บ๊ายบายก่อนเร็ว บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบาย ให้ดูด้านข้างก่อนจะบ๊ายบาย บ๊ายบาย มาเร็ว หันมาเร็ว จะกินไก่จริงๆวะ เอ้ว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 ไปแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบายเนาะ บ๊ายบายเนาะ โอเค ไปเนาะ แล้วเจอกันนะครับ นี่คือน้องบลูเพศผู้นะจ๊ะ สนใจมาคุยกันนะจ๊ะ บ๊ายบาย